ครับสวัสดีครับท่านผู้ชมที่เข้ามารับชมช่องดีโดม channel นะครับ วันนี้นะครับผมสิพามาเบิ่งนะครับการผสมน้ำกรดสูตรพิเศษนะครับ ผสม หยอดนะครับ ห้านาทีนะครับ สามารถแกะได้นะครับ ภายในหนึ่งนาทีนะครับสามารถเฮ็ดให้ยางแข็งนะครับ กับวันนี้ครับผมสิสาธิตทั้งการผสมนะครับ แล้วก็สาธิตทั้งการ แกะให้เบิ่งว่าห้านาทีนะครับ สามารถแกะไปขายได้อีหลีบ่นะครับ ก็ให้ท่านผู้ชมทุกท่านนะครับ รับชมนะครับว่าเป็นจังใดนะครับก็ เดี๋ยวผมสิผสมให้เบิ่งนะครับ ขั้นตอนแรกนะครับ ตอนในการผสมนะครับก็สิมีครับน้ำกรดนะครับหนึ่งขวดนะครับยี่ห้อยี่ห้อใดก็ได้นะครับบ่จำกัดยี่ห้อนะครับเป็นน้ำกรดนะครับขวดหนึ่งนะครับ แล้วก็ น้ำส้มสายชูนะครับ ตัวที่มาผสมให้ น้ำกรดมีสูตรเข้มข้นขึ้นนะครับเป็นเป็นสูตรพิเศษนะครับ แล้วก็จะมีอีกส่วนหนึ่งนะครับ คือกากน้ำตาลนะครับ ตัวนี้เป็นกากน้ำตาลนะครับ เหลืออยู่ประมาณหน่อยหนึงนะครับ แต่ว่าผมเอามาผสมให้เบิ่งนะครับ ว่า สูตรพิเศษนะครับว่าเป็นอย่างไรนะครับก็ มาเริ่มขั้นตอนเลยนะครับ ขั้นตอนแรกนะครับ ครับ ก็ใส่น้ำกรดเข้าไปก่อนครับ ครับ ใส่น้ำกรดเข้าไปเลยครับ ครับ นะครับ รอสักครู่หนึ่งครับ การผสมนะครับ ออยู่ที่ความ เหมาะสมนะครับว่า ท่านใดนะครับที่ใส่น้ำกรดนะครับยี่ห้อใดอยู่แล้วนะครับถนัดนะครับ ก็สามารถใส่ได้เลยนะครับ เป็นสูตรที่ว่า คิดขึ้นมาเองนะครับ แล้วก็เป็นการแชร์ประสบการณ์ไปนำนะครับ นะครับ นะครับเติมน้ำกรดไปแล้วขวดหนึ่งนะครับ นะครับ ขั้นตอนที่สองนะครับ คือน้ำส้มสายชูนะครับ ใส่ประมาณครับ อ่าอย่าให้เกินหนึ่งช้อนแกงนะครับ ผสมเข้าไปแต่ว่าผมสิกาเอาเลยนะครับ ก็อย่าให้เกินนั้นนะครับ เพราะว่าถ้าเกินนั้นมันสิ เป็นการผสมเกินกำหนดเกิน ปริมาณมันนะครับ เสียให้ ยางใหม่ก็ได้นะครับ เวลาเขาหยอดนะครับ แล้วก็กากน้ำตาลนะครับ ครับกากน้ำตาลใส่ประมาณนะครับ กาเอาประมาณช้อน ช้อนแกงนะครับ ผมก็สิกาเอาเลยครับ ให้เป็นอออกประมาณสีน้ำโคกนะครับ สีประมาณนั้นครับ เพราะว่าถ้าใส่หลายเกินไปปริมาณหลายเกินไปก็ สีให้ น้ำยางบ่จับกันนะครับ ส่วน นะครับ ของอ่า นำกากน้ำตาลนะครับกะสีมามามาซอยในส่วน ดับกลิ่นนะครับ ของยางพารานะครับเวลาเขาหยอดในถ้วยไว้หลายมื้อนะครับเนาะมันก็สิมีกลิ่นนะครับ แต่ว่าก็สิซอยลดกลิ่นได้นะครับเวลาเขาแกะก็สิบ่เหม็นเนาะนะครับ ในส่วนของ น้ำส้มสายชูนะครับก็สิซอยนะครับ ในการ การให้ยาง เป็นเป็นเป็นก้อนขึ้นไว้นะครับเหนียวไว้นะครับ สามารถจับกันได้เร็วนะครับ นะครับตัวนี้ก็เป็นวิธีผสมผสมที่ผมคิดขึ้นมาเองนะครับแล้วก็ใส่มาครับ สวนยางผมประมาณสิบกว่าปีแล้วครับก็ใส่มาตลอดนะครับก็ถือว่าได้ผลดีนะครับ ยางก็ แข็งดีนะครับ นะครับน้ำนะครับใส่ประมาณห้าลิตรด้วยครับ ครับใส่ห้าลิตรนะครับอย่าให้เกินห้าลิตรนะครับ เพราะว่าถ้าเกินนั้นก็ น้ำกรดก็สิเจือจางเกินไปนะครับพอบ่เหมาะสมนะครับ สิบ่เฮ็ดให้ยางแข็งตัวง่ายนะครับ แต่ตามหลักสูตรตามสูตรที่ผมใส่นะครับผมบ่ให้เกินห้าลิตรนะครับ ผสมประมาณห้าลิตรครับ ประมาณห้าลิตร ครับ แต่ว่าผมก็สิกาเอาประมาณนี้ครับประมาณข้อ ของของของแกลลอนนะครับประมาณนี้ครับ ประมาณห้าลิตรนะครับผสมเสร็จแล้วนะครับ ก็ให้คนนะครับ คนนะครับ คนเข้ากันก่อนครับ ครับ ให้กากน้ำตาลละลายนะครับ ข้อดีที่ผสมแนวนี้ครับเพราะว่าเฮ็ดให้ สามารถประหยัดเวลาครับ ครับ บ่ต้องท่าว่า เครื่องมือหรือว่า สี่ห้า ชั่วโมงจะมาแกะครับตัวนี้สามารถ แกะขายนะครับได้ได้เลยครับ เพราะว่าสิบ่เสียเวลาประหยัดเวลานำเนาะครับเนาะ ครับ เดี๋ยวผมสิสาธิต ในการหยอดให้เบิ่งเด้อครับว่าเป็นจั่งใดครับ ครับ นะครับหนึ่ง หนึ่งแกลลอนอ่าประมาณ ห้าลิตรนี่ครับสามารถหยอดได้นะครับ อ่า หนึ่งพันต้นนะครับก็ถือว่าเป็นการประหยัดอ่าต้นทุนไปนำนะครับ ก็เดี๋ยวผมจะพามา หยอดนะครับ ให้ท่านผู้ชมเบิ่งว่าเป็นดังที่ว่า ผมได้อันนี้ไว้บ่นะครับครับเชิญนะครับ ครับขั้นตอนในการหยอดนะครับก็หยอดประมาณนะครับ ดูความเหมาะสมน้ำยางนะครับ ว่าน้ำยางประมาณใดนะครับผมก็จะหยอดประมาณ ประมาณนี้นะครับ ประมาณส่วนนะครับ ส่วนซ่านะครับก็ลองค้นเบิ่งก่อนว่าปริมาณที่เราหยอดไปเนี่ยน้ำยางมันเป็นอย่างไรนะครับนะครับ ครับ ถ้าหยอดไปแล้วนะครับ นะครับน้ำยางก็สีขุ่นนะครับเห็นบ่ครับ นะครับ ถ้ามันบ่บ่บ่พอดีนะครับ ใส่เข้าไปอีกนิดนึงนะครับ ปริมาณให้พอดีนะครับ ครับก้นก็สีแข็งขึ้นครับ เห็นบ่ครับ ก็สี เป็นลักษณะสีนะครับ นะครับ ครับเดี๋ยวผมจะไล่ฟองก่อนนิดนึงครับ แต่ว่าตัวนี้เป็นการสาธิตเนาะนะครับมัน ใส่มือข้างเดียวจับนะครับ มันก็เลยสะนะครับแต่ว่าปกตินะคนภายในหนึ่งนาทีได้เลยครับ ครับจะแข็งปึ๊กนะครับก็สิ ถ้าซาไปนะครับในการเอาเอาเอายางที่พวกเขา แกะไว้ลักษณะจังสี่นะครับก็สิเอาใส่ยากนะครับก็สิบ่เข้ากันนะครับ นะครับ นะครับ สิเป็นลักษณะสีนะครับ สามารถแข็งภายในหนึ่งนาทีได้เลยนะครับ นะครับ ครับ ก็ทำมาเบิ่งนะครับขั้นตอนนะครับอตอนแกะนะครับอีกห้านาทีนะครับ ว่า สิเป็นอย่างไรนะครับว่าสิแข็งอีหลีโบนะครับ นะครับ ก็สิมาแกะสาธิตให้เบิ่งนะครับ ว่าสามารถแกะขายได้อีหลีโบนะครับ สำหรับเนื้อยางนะครับที่ส่วนผสมของน้ำกรดนะครับสูตรพิเศษนะครับเกษตรไห้นะครับยางนะครับ คุณภาพของยางนะครับ สีดีนะครับมีน้ำหนักนะครับนะครับ สามารถเก็บน้ำหนักนะครับได้นะครับเพราะว่าส่วนมากนะครับพวกเขาสิหยอดส่วนมากสิเป็นเป็นฟอเป็นน้ำนะครับ แต่ว่าสูตรนี้นะครับมันก็สิบ่เป็นฟอนะครับยางสิบ่เป็นฟอยางสิเหนียวครับเห็นบ่ครับครับ ยางสิเหนียวยืดหยุ่นดีๆครับสี สีมีน้ำหนักนะครับ สีบ่เสียนะครับ เวลาพวกเขาเอาแกใส่เข่งใส่หยังนะครับ ก็สีเป็นข้อดีนะครับ นะครับ ก็สิอยู่ทรงแบบนี้ครับ ถึงแกะไว้นะครับภายใน เครื่องมือนะครับ หรือว่าคืนหนึ่งนะครับ เพิ่นก็สิ ผิวเพิ่นก็สิเป็นลักษณะอย่างนี้ครับ นะครับข้อดีของการผสมน้ำกรดสูตรนี้นะครับ นะครับ ครับ นะครับเอาครับ นาทีนะครับมามาเบิ่งนะครับว่า ยางที่ผมหยอดไว้นะครับมันสิแข็งคือ ผมได้อธิบายไว้ขั้นตอนขั้นแรกบ่ครับนะครับมาเบิ่งกันครับว่าเป็นยังไงนะครับ นะครับ นะครับเพิ่นสิแข็งตัวบ่นะครับ สามารถแกะขายได้เลยบ่ครับอ่าครับ นะครับสามารถแกะขายได้เลยนะครับเพราะว่า ยางเพิ่นสิ แข็งนะครับเพิ่นสิบ่ อ่า เละคือคือกันกับปกติน้ำกรดที่พวกเราหยอดนะครับตัวนี้เพิ่นสินะครับเห็นบ่ครับ นะครับสามารถเอาไปขายได้นะครับ หรือต้องการให้ อ่าเพิ่นแข็งกว่านี้นิดนึงก็ได้นะครับ อ่าประมาณสามสิบถึงชั่วโมงหนึ่งก็ได้ครับแต่ว่าถ้าพวกเราต้องการขายด่วนนะครับ ก็สามารถแกะได้เลยภายในห้านาทีนะครับ นะครับ นะครับก็ประมาณนี้ครับ ครับ ครับสำหรับคลิปนี้นะครับถ้าเกิดประโยชน์หรือมีสาระจังใดนะครับ ก็ขอท่านผู้ชมนะครับกดไลค์กดแชร์นะครับหรือกดติดตามนะครับเพื่อเป็นกำลังแรงใจให้ ผู้ทำรายการนะครับ ต่อไปนะครับก็ ถือว่าถ้าเกิดประโยชน์จังใดนะครับก็ คอมเมนต์ใต้คลิปมาได้นะครับหรือ นะครับท่านผู้ที่เฮ็ดอยู่แล้วนะครับสูตรหรือคล้ายๆกันกับผมเฮ็ดนะครับก็ สามารถติชมเข้ามาได้นะครับว่า มีการเปลี่ยนแปลงจังใดนะครับมีการ ผสมสูตรอีกแบบใดนะครับก็ คอมเมนต์เข้ามาได้นะครับในคลิปนี้ก็ขอจบเพียงเท่านี้ครับ สวัสดีครับ